ครูหมีสีคิ้วนะครับครูหมีอยู่บ้านกลางอำเภอสีคิ้วหนึ่งในผู้ต้มใบมะละกอรับประทาน
เป็นมะเร็งกระดูกกับปอด
เป็นมะเร็งกระดูกกับปอดอาการถึงขนาดว่า เตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม
ระยะที่สี่แล้ว
ระยะที่4นะครับครูหมีเตรียมใจไว้แล้วไปทราบมาจากไหนว่าต้มน้ำใบมะละกอกินแล้วดีขึ้นครูหมี
โอ้มาจาก อะไรสมศักดิ์เทพสุทินนะ
อ๋อมาจากท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ท่าน
อ๋อก็เลยลองต้มน้ำใบมะละกอกินต้มกินได้ประมาณนานไหมครูหมี
โอ้3-4 เดือนแล้วฮะ
3-4 เดือนแล้วนะครับ แล้วหมอว่ายังไงทุกวันนี้
ก็หายเหลือนิดเดียวไม่หาย
เชื้อเหลือนิดเดียว
อ่า
เชื้อเหลือนิดเดียวตอนนี้จากอาการนี่เดินได้ไหมตอนนั้น
ตอนนั้นเดินไม่ได้อะเป็นกระดูกกระปอด
ก็ทั้งเป็นทั้งกระดูกทั้งปอดด้วย
ไปส่องกล้องดูเห็นเลยเนื้องอกเท่ากับไข่เลยตรงปอด
ตรงปอดเป็นก้อนเนื้อเท่ากับไข่แล้วปัจจุบันนี้ล่ะ
ลูกไข่ ปัจจุบันก็จางลงจางลงเดี๋ยวนิดเดียว
เหลือนิดเดียวแล้วไอ้กระดูกที่กินกินยังไง
ครับ กินข้างหลังเลยมันกินจนพรุนเลยใส่น็อตตอนนี้ก็ดามน็อตไว้ข้างหลัง
อ๋อกินกระดูกจนพรุนเลยมะเร็งว่ายังไงกระดูกแทบไม่เหลือเลย
ใส่น็อต แล้ว ก็เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลย
อาการที่เป็นระยะแรกอ่ะ
อ๋อตอนช่วงที่เป็นตอนหนักๆเนี้ยเดินไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้เลย
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวไปผ่า ที่มหาราชวันที่8 พฤษภาคมปี66
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
แล้วก็กินยามุ่งเป้าแล้วมันก็ลามไปปอด
ฮะ
ไปปอดเสร็จก็ไปฉายแสงฉายแสงก็ยกินยามุ่งเป้าแล้วก็กินไอ้ พลูคาวไปด้วยแล้วก็กินไอ้ น้ำมะละกอไปด้วย
ไอ้ที่กินอยู่นี้น้ำต้มใบมะละกอใช่ไหมฮะ กินทุกวัน
กินทุกวัน เช้ากลางวันเย็น
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร
เช้ากลางวันเย็นก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร
ครูหมีจากเมื่อก่อนเป็นคนตอนเป็นมะเร็งนี่ผอมมากน้ำหนักเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ประมาณ30 กว่าตอนนี้62อ่ะ
น้ำหนักเหลือ30กว่าตอนนี้ น้ำหนักขึ้นมา62แล้วนะครับ หลังจากกินน้ำใบมะละกอทุกวัน ก็ครูหมีนี่เชื่อว่าการกินน้ำใบมะละกอเนี่ยช่วยเรื่องมะเร็งได้มากจริงๆใช่ไหม
ได้มากก็ขับถ่ายดีด้วย
ขับถ่ายดีด้วย
ครับ
โหอากาศหนาวก็ยังถอดเสื้อสู้ลมหนาวได้สบายเลยนะตั้งแต่กินน้ำใบมะละกอเนี่ย
กินแล้ว มันอุ่นดีมันขับลมด้วย
ฮะ คนบ้านกลางอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับคนบ้านกลางเนี่ยเขาจะรู้ว่าครูหมีนี่รออย่างเดียวรอเผากันอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับครูหมีอันนี้พูดกันตรงๆเนาะ
สภาพ ครับ
แม้แต่ตัวครูหมีเองก็ทำใจไว้รอแล้วเนาะ
โอ้โหดูไปนอนโรงพยาบาลมหาราชคนข้างๆเป็นเรียบร้อยเลยตาย
ตาย
อยู่กับใจ
ตัวเองก็ทำใจไว้แล้วเหมือนกัน
ใช่เห็นเขาตายกัน ใกล้ๆเตรียมที่ใกล้ๆอ่ะ
ฮะ แต่พอหลังจากกินน้ำใบมะละกอเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย
อืมค่อย
อาการดีขึ้นมาทั้งกระดูกทั้งปอดที่ดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยใช่ไหมครับ
เออ กระดูกนี่จะหายก่อนเพราะว่าเขาผ่า
กระดูกนี้จะหายก่อน
กระดูกนี่มันไม่ลามเท่าไหร่
ไม่ลามเท่าไหร่
ปอดนี่ก็ยุบลงยุบลงค่อยๆจางลง
จากก้อนเท่าไข่ห่านลงไปใช่ไหม
เออเท่าไข่ไก่อ่ะ
ไข่ไก่ตอนนี้ยุบลง
เออ ยุบลงยุบลง
ฮะ แล้วจะไปพบคุณหมออีกเมื่อไหร่นี่ฮะ
วันที่24
วันที่ 24
เดือนในปีหน้ามกราเนี่ย
แต่รอบที่แล้วที่ไปหาคุณหมอนี่คุณหมอยืนยันว่า
เออมันจางลงจางลง
มันจางลงขนาดมันเล็กลง
เล็กลงเล็กลง
ฮะ ที่เป็นก้อนเนื้ออยู่ในปอด
อ่า
ฮะ
โอเคก็เลยถ้าก้อนใหญ่นี่ก็เดินไม่ได้แล้ว
ฮะ
มันจะเหนื่อยเร็วพวกเนี้ยมะเร็งอ่ะมันจะอาการมันจะทำให้เหนื่อยเร็ว
ครับ ครับครับ ฮะ คุณหมีก็อยากจะแนะนำให้ใครที่เป็นมะเร็งก็ลองกินดูเนาะ
แล้วลองกินด
น้ำต้มใบมะละกอไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะ
ู ใช่ใช่
ฮะ ขอบคุณครูหมีมากนะครับที่ให้ความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ
ครับขอบคุณครับ